สวัสดี ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะส่งถึงเธอนะ ฉันเป็นเยาวชนไทย อยากจะสื่อถึงสถานการณ์ที่ร้ายแรงที่กำลังเกิดขึ้นที่ไทยชายแดนกัมพูชา นี่เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับโลกที่ควรจะเห็นและเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 กัมพูชาได้เริ่มการสู้รบเปิดตัวการโจมตีระยะไกลข้ามพรมแดนเข้าสู่ประเทศไทย แต่สิ่งที่พวกเขากำหนดเป้าหมายไม่ใช่ฐานทหาร ไม่ใช่สนาม ที่กำลังใช้ชีวิตในวันปกติ ชีวิตบริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดถูกทำลายในทันที เด็กบางคนไม่ได้ไปโรงเรียน บางคนแค่หยิบขนม แต่ไม่มีใครได้กลับบ้าน นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ นี่เป็นการกระทำโดยเจตนารุนแรง การโจมตีที่น่าละอายในมุมมองของโลก ในขณะที่ทหารไทยไม่ถูกกดดันก็ยังได้รักษาหลักการตลอดมา กฎหมายระหว่างประเทศและมนุษยชาติ ทุกการตอบโต้มีความแม่นยำ กำหนดเป้าหมายเฉพาะทางทหาร ไม่ให้กระทบต่อพลเรือน แต่สิ่งที่พวกเขาทำไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่มันเป็นอาชญากรรมสงครามที่เป็นการทรยศต่อทุกสิ่งที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรม ในฐานะเยาวชนไทย ฉันยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ เพื่อประณามการกระทำของกัมพูชาด้วยความหนักแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ไม่ใช่ข้อพิพาทชายแดน เป็นการละเมิดอธิปไตยของไทย มันเป็นการโจมตีที่โหดร้ายต่อผู้บริสุทธิ์ ในชีวิตของฉันอาจไม่พกอาวุธ ฉันอาจไม่สวมเครื่องแบบ แต่ฉันมีแพลตฟอร์มนี้ พื้นที่โซเชียลมีเดียนี้ และฉันจะใช้มันเพื่อพูดความจริงกับโลกนี้ โปรดฟังเรา เรื่องนี้จะต้องไม่ถูกลืม ความอยุติธรรมเหล่านี้จะต้องไม่จางหายไปในความเงียบ ถึงทหารไทยทุกคนที่ยืนหยัดในแนวหน้า ขอบพระคุณ พวกคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ความกล้าหาญของคุณคือคำตอบสำหรับคำถามที่เคยถามว่าทหารมีไว้ทำไม วันนี้คำตอบชัดเจน ทหารมีอยู่เพื่อยืนในที่ที่ไม่มีใครกล้าปกป้องผู้ที่ไม่สามารถป้องกันตนเองได้ เพื่อปกป้องบ้านของเรา คนของเรา และศักดิ์ศรีของเรา และฉันเป็นนักเรียนเสียงเยาวชนจะไม่เงียบ และดังกว่าระเบิดที่พวกเขาใช้กับพลเมืองของเรา